ต่อคอมสองจอทำยังไง ตั้งค่ายังไง ไปดูกันครับ การต่อ สอง จอในที่นี้นะครับ จะเป็นการต่อ สอง จอใน พี ซี นะครับ ซึ่งก็เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ จะมี สาม พอร์ต พอร์ตแรกนะครับ จะเป็น DisplayPort พอร์ตที่ สอง จะเป็น HDMI พอร์ตที่ สาม ก็จะเป็น DVI นะครับ ซึ่งการต่อ สอง จอนะครับ ผมจะเลือกที่คุณภาพสูงสุดก่อนนะครับ ก็จะเป็นที่ DisplayPort เสร็จแล้วก็ค่อยมา HDMI เรานะครับจะต้องไปดูที่หลังเครื่องนะครับ จะมี สอง ช่อง เราก็เสียบสาย DisplayPort ครับ แล้วก็เสียบช่อง HDMI ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ดู พอมันขึ้น สอง จอแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จอ สอง จอมันติดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตั้งค่า นี้นะครับ ก็คืออันนี้จอหนึ่ง อันนี้จอสองนะครับ เนี่ยเรากด identify นะครับ มันจะขึ้นว่าเนี่ย อันนี้จอหนึ่ง อันนี้จอสอง ก็คืออันนี้ถูกแล้ว ซึ่งเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปเห็นไหม หรือว่าเลื่อนเนี้ย display ไป มันจะไปอย่างนี้เห็นไหม แต่เราก็สามารถเลือกอีกแบบหนึ่งได้ก็คือว่าเราอาจจะให้มันอยู่ข้างบนก็ได้ เรากด apply ทีนี้เท่ากับว่าเรากด identify นะครับ เห็นไหมจอหนึ่งกับจอสองอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเราเอาจอสองไว้ข้างบนจอหนึ่งนะครับ เวลาเราย้ายเราก็ต้องเลื่อนลงอย่างนี้เห็นไหม หรือเลื่อนกลับไป อ่า ทีนี้หรือเราอาจจะจับจอหนึ่งก็ได้นะ ไปทางทางขวา กด apply เสร็จปุ๊บเนี่ยสมมติว่านี่คือจอสองแล้วเราเลื่อนไปจอหนึ่งใช่ไหม เราก็ต้องเลื่อนไปทางขวา แบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปลองทำแบบสามจอให้ดูนะครับ ผมไปต่อสายเพิ่ม โอเค ทีนี้ก็เป็นแบบสามจอนะครับ ก็คือใช้หลักการเดียวกันเลย ก็คืออย่างนี้นะ เราก็จะมาเลือกได้ว่าให้จอไหนอยู่ไหนนะครับ เราก็กดดูก่อนว่า กดดูปุ๊บว่านี่คือจอหนึ่ง นี่คือจอสอง นี่คือจอสาม เรามาดูตำแหน่งว่ามันถูกไหมนะครับ ก็คือมันถูกแล้วนะครับ ตามนี้เพราะว่าเวลาเราย้ายไปเราได้เลื่อนไปอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม เวลาเราดูอะไรก็คือลากไปลากมาได้หมดเลย โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต่อจอหลายๆจอนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีใครมีคำถามสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย